แต่เรายังมีทิฏฐิคือความเห็นเชื่อแบบนี้ ให้เราเข้าใจเลยว่าเรากำลังมีมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นที่ขัดแย้งต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า มีความเห็นที่ขัดแย้งต่ออรหันต์ทั้งหลาย เพราะพระอรหันต์ทั้งหลายไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้ นะ พระอรหันต์ทั้งหลายเข้าใจระบบการเกิดการแก่เจ็บตายของสัตว์ทั่วโลกธาตุ ว่าจะมีได้อย่างไรกรรมคืออะไรภพคืออะไร อาตมาก็อธิบายให้โยมฟังแล้ว นะ ดังนั้นเราไม่สามารถดึงความคิดของคนอื่นออกมาได้ เพราะมันคือกรรมคือภพของเขา เราไม่สามารถดึงดวงจิตของคนอื่นออกมาได้ เพราะเขาเป็นผู้ยึดดวงจิตนั้นแล้ว เขาก็ไม่สามารถดึงจิตเราออกไปได้ดึงอารมณ์เราออกไปได้ แต่เราทุกคนเราละได้ โยมกำลังคิดอะไรตอนนี้โยมทิ้งแล้วกลับมารู้ลมหายใจโยมทำได้ กรรมถูกละไป ภวตัณหาถูกเผาไป ใช่ไหม ภพถูกละไป เนี่ย นี่คือข้อประพฤติปฏิบัติ ที่ศาสดาสอน โยมยังทิ้งความเห็นต่างๆไม่ได้ไม่เป็นไรทำแบบนี้ซ้ำๆทนทำไปเรื่อยๆต่อไปโยมจะเข้าใจ ด้วยตัวของตัวเอง พอเราเห็นเกิดดับเกิดดับเกิดดับมากพอณจุดหนึ่งเนี่ย เราจะเห็นความไร้สาระของสิ่งเหล่านี้ ไม่สิ่งเหล่านี้ไม่มีสาระอะไรเลยเป็นเพียงแค่ฟองน้ำหรือพยับแดด ที่ วาบมาแล้วก็หายไปฟอง